เล่นซิลอีกอะ อะไรอะไรก็ซิลนะ พอเล่นพอเล่นเป็นก็อยากจะเล่นเลย
เป็นตัวแบกแล้วนะ
ไอเทมมันแบบไอ้นี่ไงเดี๋ยวฟาร์มแดงดีกว่า ไปเจอลูกพอดี ฟาร์มแดงโอเคจบบน ลูกมันน่าจะฟาร์มอะไรวะฟาร์มบูอยู่ มาเดี๋ยวไปเจอกันไปเจอหน้ากัน ข้างล่างให้เขาสู้กันไป1-1ยาวๆอ้าวชิบหายแล้วนะ
ร้านพัดบัตร
ไม่ได้ไปนะ โอ้โหลิเลน่าลง เพราะรู้ว่าไม่ไปไม่ทัน โอ้โหเกือบตายนะเกือบตายนะ แต่กลางต่างกลางเคียวละ
โอ้โหยังไม่มีใครตายเลย
โอ้ต้องมาเล่นบนนะต้องมาเล่นบนอ่ะอุ้ยยูสุโดนยูสุยิงโดน น่าจะเจอหน้าลูก เวเลสน่าจะต้องกลับแล้วนะโอเคลุกอยู่บน แม่ดิวสุแม่นโดนนัดสุดท้ายพอดี เรียน่า2คิวแล้วมาแล้วเรียน่า เกือบเวล4แต่มันไม่ได้รับกลาง โอ้โหเกือบแล้ว โอเคมันเปิดอันติไปละต้นไปกลางก่อนก็ได้นะ ไปเอาเวล4อ่ะ
เราขอเอาสี่ก่อน
อย่าดึงรอ ตาย โอเคโอ้ดีนะ 4พอดีโอ้โหเมื่อกี้เป๊ะจัดเลย
ร้อย ช็อตพลิกช็อตพลิก
ไอ้นี่ไงเอลสูมันยิงต่อไอ้นี่ไปแล้วไง เลือดไม่พอ เนี่ยพอเราได้มังกรไหมจริงๆโลมต้องมาเดินกับเมจละจริงๆต้องมาโซน dark ละเพื่อไม่ให้แบบมันเอา dark อะไรเงี้ย
ไปการเอลสูเลย ถูกตายปะ
เนี่ยเกือบตายนี้ไม่โดน เอลสูหน้าแบบหน้ายืนคนเดียวไหวนะ ป่ามันลงล่างละจริงๆเบเลสต้องเดินเกมไหมนะ เพราะเอลสูมันน่าจะยืนคนเดียวไหวอะ โอ้โหอันนี้น่าจะตายฟรีลาดไม่ได้ อุ้ยแต่น่าจะ ulti มีปะโอ้โห ulti ไม่มีจบเลย เรียวมะ
ผมแม่งน่ารำคาญที่หายเลยมันไปไกลอ่ะ เออจะแล้ววะ
อืม เนื้อไปแล้วนิดนึง เกือบได้ dark เมื่อกี้นี้เสียดายมาก
เฮ้ยลิงลิงขึ้นไปนะระวังนะ
อยู่ล่าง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 
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ลิงอะไรวะ
ไอ อารัมเปล่า แต่มันน่าจะมาบนกันละ
มันมีสักตัวนะอยู่แถวๆนั้นอะ
เอ้ยแต่ลิงขึ้นบนลิงขึ้นบน เจ็บจัดเจ็บจัด โอเคได้อยู่ เฮ้ยลุกมาเดี๋ยวไปเคลียร์กลางก่อน น่าจะได้บนนะ เดี๋ยวมาได้ล่าง ไม่โดนไหมข้างล่าง โอเคสวยอยู่
เดี๋ยวขอเรียนะ
ได้
ต้องเอาไปเอามานาไม่มีเลยวะ
โหเอลสุสายตีวะ เออเล่นไม่ช่ำออกกันอย่างนี้ก็ได้นะ
อย่างน้อยไม่ได้ตีอ่ะ
แต่มันจะซูมไม่ค่อยแรงต้องยืน5 stat อะ เล่นเหรอ ตาย โอเคได้อยู่ โอ้ซิลแม่งควร remodel เนี่ยแม่งตัวดึกดำบรรพ์จัดอะ ไม่ได้ re skill นะ remodel เนี่ย
แต่ว่าแต่ก่อนซิลมันไหลไม่ได้ใช่ไหม ต้องมาปรับปะที่ว่ามันเก็บ stack แล้วไหลได้
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้อะ
หรือว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ
แต่ที่รู้ ulti มันเก็บ stat ได้อะ หมูมันนานแล้วจำไม่ได้อะ ใครเป็น main Zill ไม่รู้แต่เหมือนว่ากด ulti แล้วมันแบบ คือมันแจก stat ได้อะ แต่อันนี้ ulti มัน
ไม่เคยเล่นเลยซิล
ไม่ได้แล้วอะ เอ้ยมาช่วยหน่อยดิ ติดไอ้นี่แต่ว่ายังตีแรงอยู่ ติดอะไรติดเคิร์ฟ โอเคได้อยู่โอ้โหเชื่อเรื่องอารามจับ โหแล้วอารามมาพอดีแล้วประเด็นคืออยู่ในป้อมด้วยนะ โอ้ตอนนี้การเงินเราโอ้โหห่างแบบ6,000อะ6,000กว่า เอา dark ได้ไหม มีอารามอยู่ข้างล่างล่างสองเนี่ยได้บนปะ
โอ้โหสูอย่างแม่น
ไปเล่นเลยเล่นเลยเลยมาเล่นเลย โอเคได้กลางอยู่ได้กลางอยู่ วิ่งอยู่ข้างล่างโอเคเป็นต้นใช้ได้ โหคลิปจะหมดคุณพระคุณเจ้าได้ป้อมไหมเนี่ย อ้าวเอสุไม่เอาเอสุไม่ตี เฮ้ย เอา dark ก็เนี่ยเอา dark ดีกว่า ไอดีหลากบทจะชนะก็ชนะงงไปหมดละ
ไอ้ดีหลักกว่าจะตึงก็ตึงเลยนะตึงแบบเล่นไม่ได้เลยอะ
อืม เฮ้ยเอลสูว่ะ โอ้จบแล้วลูกกู อุ้ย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 เจ็บนะเจ็บนะ คลิปกลางหมด เจ็บปะ เอลสู รอดไหมนะ ได้ล่างไหมได้ล่าง อุ้ย <gasps> เกือบตาย
โอ้โหแล้วดูคลิปด้วย
โอ้ไปรีเลือดแป๊บ
โอ้โหถ่ายกันป่าแล้วมาเปิดแล้ว
ดูแต่3ทางละสบาย ถ้าไม่ผิดพลาดทางเทคนิค
คิวละ
ถ้าไม่ผิดพลาดทางเทคนิคนะ เดี๋ยวต้องออกนี่เดี๋ยวเซตเดี๋ยวเกมหน้าเราออกไอเทมตามยูสุเกมนี้ดิ มูลาไม่ออกแม่งแหละ
ออกมา โอ้ติดคิวแล้วเหรอวะไม่ใช่มันไปคิวใครมาตั้งหนาเนี่ย
ออก ตีธรรมดาเปล่า
อ๋อตีดีก็รอไป ตีดีก็รอไป07แล้ว
เวเลสนี่โซนดีอ่ะ หุ้ยชิบหายละ เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ จบได้หรือไม่จบได้หรือไม่
ไม่ทำไม
อะไรอ่ะแล้วเมื่อวานทำไมเราแพ้กันขนาดนั้นนะ
เป็นอะไร
เอ้ยแต่เมื่อวานเกมแรกมาดีขนาดนี้เดี๋ยวดูเกม2ก่อน
เออเกมสองเลยคุณเป๊
โอ้เกม2ปุ๊บแล้วก็ยาวแบบเละเทะไปเลยอ่ะ โอ้แล้วเมื่อวานพี่ต้นคอนหรือปะถ้าจำไม่ผิด โอ้ยสูเกมนี้
คอน หนึ่งดาวแล้วเมื่อวานตกมาอยู่ไอ้นี่ตกมาอยู่อะไรวะ ตกมาอยู่คอมมานเดอร์หนึ่งห้าดาว
อ๋อ
ไปชนะเกมนี้ขึ้นคอนแล้ว
โอเค โหแต่เอลสูเล่นดีอยู่
แต่ส่วนไม่เขียวเอง
แต่ว่าจบเร็วไปหน่อย